สวัสดีค่ะแม่แอน ตอนนี้นะคะแม่แอนอยู่ที่สยามพารากอนนะคะ อยู่ที่ร้าน Godiva นี่ Godiva เป็นร้านขาย Chocolate นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามากินไอศครีมโคนค่ะนี่ค่ะ เป็น soft cream นะคะเขาขายกันอยู่ที่ 270 บาท เห็นไหมอะ270 บาทเนี่ยค่ะ ราคาอยู่นี่ นะ นี่เขาก็จะมีแบบ สีขาวอย่างเดียวนะคะ Chocolate อย่างเดียวแล้วก็มีแบบผสมให้เราสั่งแบบผสมกันมาค่ะ อันเท่านี้ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเขาเป็นไม่แน่ใจว่าของประเทศอะไรแต่ปกติแม่จะไปกินแถบยุโรปบ่อยมากเลย ปกติที่ไปกินยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขายของเย็นนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปอ่ะหน้าหนาวเราก็จะกิน hot chocolate หรือ Chocolate ร้อนนั่นเอง แต่วันนี้เขามาเปิดสาขาที่เมืองไทยแล้ว จริงๆเปิดได้สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งเคยกินครั้งแรกป๊าป๊าลองไหมคะ แม่แอนขอชิมก่อนดีกว่า น้องเกสถามาแล้วดู นี่เย้ แม่แอนขอชิมก่อนนะคะ เปิดประเดิมเลย จริงๆ คือไม่ได้อยากกินเยอะ เดี๋ยวเราแบ่งๆกัน เดี๋ยวให้มาม่าเปิดประเดิมก่อน อ่ะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ดูเด็กๆ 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 อยากกินกันใหญ่เลย
เอาไปเอาไปเอาไป
อยากกินกันใหญ่อ้ายตายแล้วขอมาม่าเปิดซิงก่อนเลยแล้วกันนะ Chocolate ไอ้เกสเดี๋ยวหก
หนูไม่ได้ทำกายทำ
กายหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเปื้อนผมมาม่าหมดอ่ะ นี่ค่ะ น่ากินเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบหนึ่งโชว์ตัวนะคะ หมุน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  น้องๆบอกว่าแม่ละลายหมดแล้วค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรียกว่าจะได้ เข้าใจไหม
ใครเคยกินแล้วบอกแม่หน่อยนะคือต้องบอกว่าในไทยมีหลายสาขาแล้วอ่ะน้องเกดค่ะ น้องเกดกินแผ่นนี้ก่อน
จะกินคอน
เกดจะ กินโคนกินไอติมก่อนลูก
จะกินคอน
โอ้ยกินโคนนะมา
ทำไมกินไอติม
อร่อยมากเลย คือต้องบอกว่า Chocolate เขาเข้มข้นมากป๊าป๊าชิมค่ะ เข้มข้นมากน่าจะแบบ
โอ้โหเข้มข้นมาก
ยัง เป็น Chocolate เบลเยียมค่ะ รสชาติเขาจะออกแบบ ขมนิดๆติดขมหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปลาว่ามันก็อร่อยดีนะแต่มันแพงอ่ะ
แต่มันแพง
มาม่าซื้อมาได้ไง270 บาท
270ก็แต่ป๊าป๊าจะบินไปยุโรปกินมั้ยล่ะ
คิดดูนะ ถ้า700ถ้า270 บาทเนี่ย กินข้าวได้ดีๆหนึ่งจานเลยนะ
ป๊าป๊าต้องคิดว่า เราอยู่ยุโรปเพราะว่าเรากินที่ยุโรปก็ราคานี้แหละค่ะ
เพราะนี่มันเมืองไทย
ก็มันไม่เหมือนกันไงเข้าใจป่ะนี่เขา
แต่อร่อยแล้ว
ก็นำเข้ามาเข้าใจป่ะ คือเราไม่ได้กินทุกวันค่ะเราก็ลองให้รู้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยกินแล้ว ไอติม soft cream Godiva เนี่ยค่ะถามว่าซื้ออีกไหมต้องบอกว่าแพงอ่ะขอคิดหนักๆก่อนนะ น้องกายกินโคนไหม เดินมาสิ อร่อยดีนะ ตรงแบบปากโคนมันมี Chocolate กรุบกรับด้วย ราคาแบบนี้กินบ่อยไม่ได้นะ เปลืองตังค์ กินไอติมด้วยสิลูก อร่อยไหมคะลูก อันเดียวนะคะ เป็นไอติมร่วมสาบาน
แบ่งกันค่ะ ต้องแบ่งกัน
เป็นไอติมร่วมสาบาน ไม่หรอกจริงๆ คือวันนี้เรามางานการบินไทยเรามาแบบ เขาเรียกว่าไงอะมาขึ้นเวทีให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะป๊าป๊า
เราเป็น speaker นะครับวันนี้
ใช่ค่ะ speaker แปลว่าอะไรนะ
เป็นคล้ายๆว่าเขาเชิญมาให้
เคยมาสัมภาษณ์
ว่าเดินทางกับการบินไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็การจองตั๋วออนไลน์เป็นยังไง ใครจะช่วยขอพี่ค่ะ ว่าการจองตั๋วซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านระบบออนไลน์เนี่ย ง่ายแค่ไหนอะไรประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็คือร้านนี้อยู่ข้างๆ
เนี่ย
สถานที่บริเวณจัดงานของการบินไทยเลยเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง เห็นไหมคะม่วงๆข้างหลังเนี่ยค่ะเขาขายตั๋วเครื่องบินกันอยู่แบบว่าคนเยอะมากเลยเดี๋ยว แม่แอนเหลืออีกเวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวก็จะขึ้นเวทีตรงนี้แล้ว ก็เลยขอนั่งพักกินอะไรง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจาก ที่เราขึ้นเวทีของการบินไทยเสร็จนะคะ เราค่อยไปทานข้าวหาอะไรหม่ำๆแบบจัดหนักมื้อใหญ่กัน ป๊าป๊ากินต่อค่ะ
เด็กๆไม่กินแล้วเหรอลูก
อ้ายลบอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
ป้อนหน่อย
น้ำตาจะไหลแพงเหลือเกิน อร่อยน้ำตาจะไหลเลย
แบ่งกันหารสี่ก็คนละเท่าไหร่เอง70 บาท เด็กๆไม่มากินเลยอ่ะ
ปล่อยแล้วอ้วนกันสองคน ไปก่อนนะเป็นก่อน
บ๊ายบายค่ะ ฟันเลอะเลย อร่อยไหมคะแก๊สสรุปอร่อยแพงจ่ายตังค์มามาด้วย มีตังค์ไหม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดการติดตามก็ทำไงคะป๊าป๊า
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะคะ
กดมันทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งสองช่องทั้งช่องมาดามแอนและทูมาดามนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย